สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญที่ระลึกเป็นเหรียญ10 บาท2สีสักเหรียญนะครับ เหรียญนี้ทำออกมาแค่ล้านเหรียญนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ ของ ครบรอบ150 ปีนะฮะวันประสูติ จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลานะครับ บรมพงศาภิมุขนะฮะเจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์นะครับ ก็กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชนะครับ นะฮะ เหรียญ10 บาทนะครับเพื่อนๆพระองค์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีนะครับ เป็นพระโส ธานุชานะฮะในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ ถ้าคำสามัญก็คงเป็นน้องชายนะครับเกิด จาก พ่อแม่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้คำสามัญนะครับ พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2402 นะครับถ้าเป็นปีปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็น 2403 นะครับก็ยึดเป็น 2402 ไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ เสียชีวิตในสิ้นพระชนม์นะครับว่า 13 มิถุนายน 2471 นะครับ เคยเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมนะครับเมื่อปี 2444 ถึง 2453 นะครับ พระองค์มีวังที่เป็นที่รู้จักก็คือวังบุรพานะครับวังบุรพาภิรมย์นะฮะบางคนก็จะเรียกท่านว่าพระองค์ท่านว่าสมเด็จวังบุรพานะฮะหรือว่าสมเด็จพระปิตุลานะครับ และก็ยังเป็นผู้ให้กำเนิดกิจการไปรษณีย์ในประเทศไทยด้วยนะครับเป็นต้นราชสกุลภาณุพันธ์นะครับ สูตรมาได้แค่2 ปีเนี่ย พระราชมารดาก็ สิ้นพระชนม์นะครับแล้วก็พอ10 ปีเนี่ยพระบิดาก็คือในหลวงร.4ก็สิ้นพระชนม์นะครับ อันนี้คือประมาณข้อมูลที่ผมหามาได้เบื้องต้นนะครับ ถ้ามีอะไรก็เพื่อนๆแนะนำมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดจากข้อมูลของหนังสือนะครับเพื่อนๆ หนังสือ กษัตริย์สยามนะฮะ หน้าที่275นะครับ ก็จะบอกไว้นะครับว่าเป็นเหรียญที่ เนี่ยนะเฉลิมพระเกียรตินะครับ จอมพลสมเด็จพระราช ปิตุลานะบรมพงศาภิมุขนะฮะเจ้าฟ้าภาณุ รังษีสว่างวงศ์นะครับ กรมพระยา ภาณุพันธุวงศ์วรเดชนะฮะในโอกาสที่วันประสูติครบรอบ150 ปีนะครับ ก็คือพระองค์ท่านประสูติเมื่อ 2402 นะครับบวกอีก150มันก็จะกลายเป็น 2552 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลในเหรียญนะครับ เนี่ยนะฮะ วันที่ออกเหรียญก็คือ 9 พย.
2555 นะครับ 10 บาท โลหะ2สี 26 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการสร้างก็คือ 1 ล้านเหรียญนะครับ น้อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ราคา UNC ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ 15 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับเพื่อน เหรียญนี้เนี่ย ติดอยู่ในบ้านนะครับ ก็คือ เหมือนมีคนทำแล้วก็แจกใส่มาในตลับแบบนี้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็รื้อเจอก็เลยเอามาลองเปิดหาข้อมูลประกอบจากหนังสือนะครับ ก็ได้ข้อมูลเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแกะออกจากตลับเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ข้อความนะครับก็ จะบันทึก ไว้หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวลอง ไปสักนิดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ คำว่าจอมพลอยู่ข้างหน้านะครับคงเป็นจอมพลนะครับ สมเด็จพระราชปิตุลานะฮะ บรมพงศาภิมุขนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ เจ้าฟ้าภาณุรังสีนะฮะ สว่างวงนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้เขียนว่า ต้องกลับ เนี่ยนะฮะ ผมพญานะฮะ ภานุนะฮะ พันธุนะฮะตรงนี้เป็นพันธุวงศ์นะครับวรเดชนะครับ เนี่ยนะฮะ เราแกะเป็นรูปท่าน อยู่ในชุดนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ก็จะระบุ ครบรอบ150ปีวันประสูตินะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับพระองค์ประสูติปี2402นะครับ150ปีก็ไปบวกขึ้นนะครับก็เป็น11มกราเนี่ยนะฮะ2552นะครับ ก็150ปีพอดีนะครับประเทศไทยนะครับ เนี่ยนะฮะ10 บาทนะครับแล้วก็มี ตราสัญลักษณ์ของประจำพระองค์นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีติดบ้านก็ลองหามา ดูนะครับเป็นเหรียญที่ เก็บรายละเอียดได้ เยอะเลยนะครับมีทุกอย่างบอกเรื่องราวไว้ แล้วก็ไปหาอ่านต่อได้นะครับ ถ้าพูดทำคำสามัญเนี่ยผมก็น่าจะเป็นน้องของรัชกาลที่5นะครับ นะพ่อแม่เดียวกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอาของรัชกาลที่ 6 นะฮะ ถ้าให้ผม คิดคำสามัญนะครับ ต้องขออนุญาตใช้คำสามัญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอครบ 150 ปี ของวันเกิดเนี่ยก็ทำเหรียญออกมานะครับ พระองค์ท่านเกิด 2402 นะฮะก็เลยมาทำ2552 ครบ 150 ปีพอดีนะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ